สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่ที่ฮ่องกงกันนะคะเช้านี้เราจะไปที่อะไรนะรถไฟรางเดี๋ยวเราจะเรียก
อ่าอยู่ฮ่องกง
Uber ไปนะคะ
นี่สาวฮ่องกงเหรอ
สาวฮ่องกง1วันค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวรถราง
นี่ตอนนี้เราจะไปอะไรนะอะไรเดี๋ยวเทมๆนะเธอ
พิกแคม
เออเดี๋ยวพิกแชมว่าเราไปขึ้นรถรางกันนะครับทุกคน
เดี๋ยวพิกแคม
อ่าฮะ
ถ้าเราซื้ออะไรมาเราไม่ต้องต่อแถว
ใช่ก็คือมาสแกนได้เลย
สแกนได้เลยแล้วก็เข้ามาเลยค่ะทุกคนค่ะได้ขึ้นรถไฟแล้ว
ขึ้นเลย ยอด
มันจะตื่นเต้นไหมเห็นเขาบอกว่ามันจะค่อยๆขึ้นแล้วก็จะไปชมวิวข้างบนนะคะ
เต้น
มันเสียวอยู่นะ สูงมาก
ไปแล้วไปแล้วมันแบบมันชันมาก
มันชันมาก แล้วเราดูตอนลงอ่ะมันจะวู้เหมือนเขาบอกนะ
นี
อันนี้จุดชมวิว
่
อันนี้จะเป็นจุดชมวิวนะคะทุกคนค่ะ คือว่าวิวตึกวิวเมืองเขาสวยมาก
สูงมาก ดูดิ โอ้โห
เขาสูงอ่ะสวยมากทุกคน
แบบสูงมาก เดี๋ยวจะให้ดูให้ดูไม่ต้องดูหน้าพวกเราหรอก
<laughs> ดูวิวดีกว่า
ดูวิวดีกว่า นี่ โอ้โห
ใครมาฮ่องกงก็แนะนำให้มาค่ะวิวดีบรรยากาศดีจ้า
จุดประสงค์คือมานั่งรถไฟเฉย
ใช่อยากนั่งรถไฟอันนี้เป็นผลพลอยได้เฉยๆ เดี๋ยวเราจะรอขึ้นรถไฟรางลงไปแล้วนะคะทุกคน
กำลังรอขึ้นมาอยู่
นี่ซื้อออนไลน์คือมันดีมากไม่ต้องต่อแถวอะไรเลย
เออ ก็เอา QR code แตะ
สแกนแปะไปแปะเขาก็เปิดประตูให้แล้วเราก็เดินมา รถไฟมาแล้ว นู่น เราได้ขึ้นรถแล้ว
เนี่ย ต้องนั่งฝั่งซ้ายขาลงนะครับก็จะเห็นวิวนี้
ใช่ รถไฟลงแล้ว
เป็นไงเป็นไง
ตื่นเต้นดีเหมือนเล่นเครื่องเล่นเลย
เออเอาขายันไว้นะเอาขายันไว้นะ
มันชันมาก <laughs> มันชันมากนี่ทุกคนต้องลองมานั่งนะถ้าคิดเป็นเงินไทยอ่ะตกขึ้นลงกันคนละประมาณ600 บาทเราได้ชมตรงอันนี้ด้วยสกาย
สกายเทเลส
เทเลสด้วยนะคะ ก็ถือว่าโอเคคุ้มค่า
ดูดิดูวิวนี่
นี่ถ้าคนแบบจะขึ้นมาช่วงเที่ยงครึ่งหรือ 11 โมงครึ่งนะคะคนเริ่มเยอะแล้ว ต้องมาแต่เช้านะลงจากรถไฟแล้วทุกคนประสบการณ์ดีๆนะคะ ผู้ใดมาฮ่องกงกับมาได้จ้า